นะ จ้ะบลูเบอร์รี่ อืม เก็บกินจนจะเบิดแล้วจ้ะ เดี๋ยวมึงแบล็คเบอร์รี่ จ้าก็สวัสดีจ้า มื้อนี้แปมมันก็มาเมืองสวนนะจ้าไอ้อั่น โดนแล้วบ่ได้อั่นถ่ายอั่นคลิปวิดีโอนะจ้ะเพราะว่าอั่นยากนำลูกอยู่อั่นเพิ่งคลอดลูกใหม่เนาะแล้วบัดทีนี้อั่น ยากนำลูกน้อยก็เลยบ่ได้มาถ่ายบัดมาเมืองสวนอีกทีเนาะอั่น ผักผลไม้อั่นมันแก่เบิดแล้วเนาะจ้ะทีนี้ต้องเก็บ พ่อใหญ่ฮอนซ่าแกก็มาเบิ่งเรื่อยอยู่แต่ว่าอั่นบ่มีเวลามาดูแลมึงแหน่จนว่าหญ้า หญ้ายาวเบิดแล้วแหมจ้ะบ่มีเวลามาตัดเนาะแกก็เบิ่งลูกซอยแหม บัดทีนี้อั่นมื้อนี้พากันมาเบิ่งสวนมาเก็บ เก็บว่ามันมีอันใดอั่นเป็นตาเก็บแล้วอั่นแก่แหน่เนาะจ้ะเดี๋ยวแปมเอาให้เบิ่งเนาะว่าได้อิหยังแหน่เนาะ จ้ะนี่ก็ถ่ายให้เบิ่งนะจ้ะ อันนี้เป็นนั่น ต้นหอม อันนี้ผักกาดขาวจะเอาไปอั่นเฮ็ดสุกี้แหมจ้ะอันนี้แตงกวาเนาะพวกพริก แบล็คเบอร์รี่จ้ะ มึง ถ่ายให้มึงนะจ้ะ มีแผงแหน่บ่มีเวลาเก็บ ตอนนี้ก็บ่มีเวลาอั่นตัดหญ้าเนาะจ้ะมึงช่วงนี้กำลังยุ่งเนาะจ้ะ ต้นแอปเปิลจ้ะ จ้ะอันนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลเนาะต้นใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นต้นแอปเปิลเบิดแม่จ้ะนี่ ก็จะมีอันลูกสีเขียว นี่ พวกนี้นี่ แล้วที่นี่ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นลูกสีแดง นี่จ้ะ ต้นแอปเปิล ทางพุ่นก็แอปเปิลเบิดนะจ้ะนี่ เห็นปะ นี่จ้ะ เดี๋ยวไทยไทยให้มึงนะจ้ะเดี๋ยวไทยให้มึง นี่จ้ะ เอาไทยต้นแอปเปิลให้มึงเนาะ ปีนี้ได้กินอยู่จ้ะแอปเปิล นี่จ้ะ แกบอกว่าอั่น แอปเปิลแก หวานเด้จ้ะ รสชาติดีมันจะมีอยู่นำมันถนน เกิดเต็มอยู่เขาเจ้าปลูกนำถนนเต็มเลยแต่ว่าแกบอกว่ามันบ่แซ่บเนาะมึงมึง ดกบ่จ้ะนี่แอปเปิล มึงมึง พุ่นน่ะ ดกบ่ อืม พุ่น ต้นใหญ่ๆนี่แอปเปิลเบิดเด้จ้ะนี่ อือจ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งอัน
But you can say
หืม
now it's end of summer.
เออ แกบอกว่าตอนนี้มัน
Everything.
ตอนนี้มันนั่นแกบอกว่าอั่นตอนเนี้ยมันจะเบิดฤดูร้อนแล้วจ้าแล้วบัดที่นี่อั่นพวกไอ้ผักผลไม้อิหยังมันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าอั่นแก่เต็มที่แล้วกำลังจะเบิดแล้วจั่งซี้แหมจ้าจ้ะในนี้ก็จะมีอั่นต้นหอมพริกนะจ้ะแต่มันก็ถ่ายให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะนี่ แกก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนผักเพิ่ม ไอ้เวียนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาเก็บจนจะจนเบิดแล้วนะจ๊ะนี่ กินได้หลายเดือนแล้วหลายรอบแล้วบัดที่นี่ดีเหี่ยวมันอากาศร้อนแล้วเดี๋ยวนี้มันก็เริ่ม เริ่มจะเบิดไปแล้วนะจ๊ะใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว นี่จ้ะ อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ แกเก็บไปได้หลายเทื่อแล้วจ้ะมื้อละสองลูกสามลูกตอนเช้าแกเก็บไปให้กินเนาะจ้ะนี่สลัดเป็นหย่อมๆพากันเก็บไปกินหลายเทื่อแล้วจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งช่วงมันหลายๆเนาะเพราะว่าอั่นกำลังยากกับน้องเบนจีเพิ่งคลอดน้องเบนจีแล้วบัดทีนี้อั่นช่วงอั่นดูแลเนาะก็จะยากช่วงน้องกำลังน้อยๆอยู่ก็เลยบ่มีเวลาที่นี่มาเบิ่งหั้นนี่มาเบิ่งก็จนว่าผลไม้ร่วงเบิดแล้วนะจ้ะพ่อใหญ่ฮอนซ่าแกก็บ่มีเวลามาเบิ่งให้แหมนี่จ้ะอันนี้พลัมนะจ้ะนี่เห็นบ่ลูกดำๆรสชาติมันหวานๆจ้ะแกไปเฮ็ดขนมให้กินไหมอืม
You must cut.
อืมอืม
But I don't
หวานจ้ะ
I don't show this. Uh,
อืม
I show. Look.
นะ
<laughs> Hmm?
จ้ะบลูเบอร์รี่อืมเก็บกินจนจะเบิดแล้วจ้ะเดี๋ยวมึงแบล็คเบอร์รี่เนี่ยอันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่จ้ะอันนี่จ้ะแต่ว่ามันมันก็จะเริ่มดำแล้วนะจ้ะนี่ยังยังไม่ได้ดำเบิดช่วงมันดำพร้อมกันแล้วอันกินบ่ทันเนาะแล้วนี่ก็ปล่อยถิ่มไว้อืมนี่จ้ะแบล็คเบอร์รี่อืมฮึอืมจ้ะต้นแอปเปิ้ลนะนี่เป็นแอปเปิลเขียวไม่มีแอปเปิลแดงกับเขียวนะจ๊ะนี่อันนี้น้องเบนจี <laughs> พามาเก็บผักด้วยครับ พามาเก็บผักในสวนครับ จะสองเดือนแล้วจ้าอาทิตย์หน้าก็สองเดือนแล้ว น้องเบนจีหืมช่วงนี้บ่ค่อยไห้ปานใดจ้าที่นี่ก็เล่น พามาออกมาข้างนอกได้นะจ้ะจ้ามื้อนี้ก็มาอัปเดตสวนให้เบิ่งเนาะแต่ว่าอั่นมันก็เก็บไปจนจะเบิดแล้วเด้อจ้ะเพราะว่ามันบ่มีเวลาอั่นมาถ่ายวิดีโอเนาะอั่นช่วงกำลังอั่นเบิ่งน้องเบนจีน้อยๆอยู่นะจ้ะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะอันนี้จ้ะการเดี๋ยวถ้ามีอั่นโอกาสที่เฮ็ดคลิปใหม่นะจ้ะเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะจ้ะอันคันช่วงอั่นหน้าหนาวเนาะมีหิมะก็จะถ่ายอั่นบรรยากาศหิมะให้เบิ่งเนาะการสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะก็ขอบคุณสำหรับการอ่ารับชมเนาะการถ้ามักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าจ้าแล้วอย่าลืมกดติดตามนำเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าสวัสดีจ้านี่แอปเปิ้ล <laughs> จ้าสวัสดีจ้า